น้องปีใหม่มาสวัสดีปีใหม่คุณปู่ไพวงศ์ให้ของขวัญวันเกิดหลานรัก ถึงก่อนหน้านี้คุณปู่กับหลานจะไม่ได้เจอกันหลายเดือน และเพิ่งเจอกันไปแล้ว ล่าสุด คุณปู่ไพวงศ์ก็ได้เจอกับหลานสาวสุดที่รักน้องปีใหม่อีกครั้ง ที่คราวนี้คุณแม่แอฟทักษอรพาลูกสาวมาไหว้คุณปู่ก่อนที่จะไปเที่ยว เรียกว่าทุกเทศกาลเลย ที่จะเห็นภาพน่ารักๆของน้องปีใหม่ ที่มาหาคุณปู่ไพวงศ์เตชะณรงค์อย่างล่าสุดที่คุณปู่ได้โพสต์ภาพและคลิป เมื่อน้องปีใหม่มาไหว้สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้า ก่อนที่จะไปเที่ยวภูเก็ตกับแม่แอฟช่วงวันหยุดยาว น้องปีใหม่ได้รับพรจากคุณปู่และคุณย่า แถมยังได้ของขวัญวันเกิดด้วย และดูจากคลิปบอกเลยว่าอบอุ่นมากๆ โดยเฉพาะช็อตที่หลานสาวก้มกราบคุณปู่และคุณย่า ปีใหม่มาสวัสดีปีใหม่และ Merry Christmas ล่วงหน้า พรุ่งนี้ปีใหม่จะไปเวเคชั่นที่ภูเก็ตกับหม่ามี้ เลยมารับพรกับของขวัญวันเกิด ขอให้ปีใหม่มีแต่ความสุข เป็นเด็กดี เป็นที่รักของผู้คนทั่วไป แฮชแท็กปีใหม่เต ขอขอบคุณภาพ ไอ จี แอท แอป underscore ทักษอร ไอ จี แอท พี วี underscore bonanza น้องปีใหม่ ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ